ค่ะคุณบอมคะนี่ทุเรียนนี่ก็ฉีดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ฉีดกี่ครั้งแล้วทุเรียนเนี่ย
อันนี้ประมาณ10 ครั้งครับ เท่ากับมะยงเลย
10 ครั้งแล้วเท่าไหม
ใช่ครับผม
แล้วทีนี้แล้ว10 ครั้งเนี่ยสังเกตเนี่ยทุเรียนเนี่ยเป็นยังไง ใบเป็นยังไง
ก็ลักษณะใบจะยาวขึ้น
ใบยาวขึ้น
เข้มขึ้น สีเข้มขึ้น เขียวขึ้น
เขียวขึ้น
มันขึ้น
มันขึ้น
ใช่ครับ
แล้วคุณบอมเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นไหมดูแล
ปุ๋ยอย่างอื่นไม่ได้ใช้เลยช่วงนี้
ไม่ได้ใช้เลยปุ๋ยนะคะ
ลองครับ อันนี้ลองอันนี้ตัวเดียวเลย
ลองตัวนี้ตัวเดียวทั้งสวนเลย
แต่ว่า เห็นผลครับ ใบช่วงใบก็จะยาวขึ้น ใหญ่ขึ้น ลูก ดู ดีขึ้น
ขั้วเป็นไงติดดีไหมคะโอ้โหดูสิคะ
ติดดีครับติดดีเพราะว่า
ดูสิคะ พี่ดาวดูสิคะเห็นแล้วใช่ไหมคะ
อืมเห็นเห็นเห็น
ธรรมดาที่ไม่ได้ใช้นะครับ ลูกมันจะร่วงมากเลย
อ่ะ
เกลื่อนต้นเลย
เออ
แต่ อันนี้มันก็ อย่างที่เห็นนะครับ เพราะธรรมดาเขาเรียกว่าอะไรจุกหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
ซึ่งผมไม่ได้ตัดออกเลย อันนี้จะปล่อยเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ก็คือได้คือได้หมดเลย
อ่ะ
อาจจะมีร่วงบ้าง
อ่ะ
ครับผม แต่ถ้าลูกเดียวหน่อยมันก็จะใหญ่หน่อย
นี่คือจุกหนึ่ง
ใช่ จุกหนึ่งครับ
จุกหนึ่งอย่างนั้น
มันจะติดเยอะมากเลย
โอเค
แต่ธรรมดาแล้วเขาจะปลดออกเพื่อให้ลูกมันเสมอกันอะไร
โอเคโอเคโอเคแต่ปกติถ้าไม่ใช้สีทองในก่อนหน้านี้มันจะร่วงเยอะมากเลย
ใช่ มันจะร่วงครับ
โอ้นี่ก็ติดดี สุดยอดมากเลยค่ะ กับทุเรียนก็ดีได้ยาใช้ยาฆ่าแมลงบ้างไหม หรือใช้สลับกัน
ก็ ใช้สลับกันครับ
โอเค
ใช้สีทอง2 รอบ
อ่า
แล้วก็ เป็นยาฆ่าแมลงรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ
ก็หนึ่งซองสีทองก็ใช้200 ลิตรเหมือนกัน
สลับกัน ใช่ ใช่ครับ
ฉีดพ่นทุก15 วันหรือ20 วันประมาณนั้นได้ราดโคนด้วยไหมคะ
ใช่ ครับ โคนไม่ได้ราดครับฉีดอย่างเดียว
ไม่ได้ราดในฉีดพ่นอย่างเดียวโอเคเลยนะคะโอเคเลยค่ะสำหรับคลิปทุเรียนขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม